สวัสดีครับ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมณัฐ ณัฐพล นิลภูมิกับรายการเรื่องดีๆที่ชุมชนครับ แล้ววันนี้นะครับเรามากันที่จังหวัดตราด และถ้าพูดถึงจังหวัดตราดนะครับ แน่นอนเลยครับว่าเราจะต้องนึกถึงทะเลใช่ไหมครับ ที่นี่นะครับไม่ได้มีดีแค่เฉพาะทะเลเท่านั้น แต่ยังมีอย่างอื่นดีถึง ห้า ดี ว่าแต่ว่ามีดีอะไรบ้างไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าถิ่นที่ตราดแล้วนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัวก่อนครับ
อ๋อชื่อป้าแต๋วนะคะ หรือโดยทั่วไปแล้วจะเรียกสิริวัลบุตรราชค่ะ
อย่างที่ทราบอยู่แล้วว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่ดีเดียว มีทั้งหมด
ค่ะ
ห้า ดี ผมอยากรู้ว่า ห้า ดีเนี่ยมีดีอะไรบ้างครับ
อ๋อที่จริงแล้วเรื่องดีเนาะดีหลายๆอย่างแต่ที่จังหวัดตราดนะคะ
ครับ
เราก็เซตลงมาเหลือห้าดี
ครับ
ทำไมต้องเซตให้เหลือห้าดี เพราะว่าเราจะใช้ห้าดีเป็นหลักในการแก้ไขพัฒนาชุมชนของเรา
ครับผม
ค่ะ
อย่างดีแรกคือดีอะไรครับ
อ๋อดีแรกเลยเนี่ยสำคัญมากเลยนะลูก
ครับ
เรื่องสุขภาพดี
สุขภาพดี
ค่ะ
อ่าถ้าสุขภาพดีเนี่ยเราจะทำดีอย่างอื่นต่อก็ได้เหมือนกัน
อืมสุขภาพดี ดีต่ออย่างอื่นได้
ครับ
โดยเฉพาะสำคัญเลยอันที่สอง
ครับ
เศรษฐกิจก็จะต้องดีอ้าวพอเศรษฐกิจดีแล้วใช่ปะสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราก็ต้อง
ดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นเพราะฉะนั้นสามดีแล้วนะ
ครับ
อ้าวทีนี้ดีที่สี่หนูต้องมีบ้านอยู่ใช่ไหม
ครับ
เออที่อยู่อาศัยของหนูก็ต้องด
ดี
ี
อ่า
อ่าเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญของการดำรงชีวิตบนฐานปัจจัยสี่เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนดีสุดท้ายเลย
ครับ
ทำเพื่อสังคม
ครับ
อ่าพอสังคมดีใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ทำให้บรรยากาศของประเทศเราด
ดีขึ้น
ีขึ้น
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือคุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นมากๆเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยเพราะอย่างน้อยหนูมีห้าดีใช่ป่ะเออ
ครับผมถ้า ใช่ครับอ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมอยากรู้ว่าสุขภาพดีเนี่ยดียังไงครับคุณแม่
สุขภาพดียังดียังไงเอาที่ตัวหนูเลย
อันนี้คือเราสร้างจากตัวเราเองได้เลยให้สุขภาพเราดีตื่นเช้าขึ้นมาคือทำอารมณ์ดีแจ่มใส
สร้างจากตัวเราเองเรื่องสุขภาพเราดี
แล้วก็จากภายในของเราออกมาครับผมทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่ ดีขึ้นด้วย
ครับผม
แล้วทำให้คนอื่นมองเห็นเราเขาก็ทำไม
ครับผม มีความสุข
มีความสุข
อ่า
ไม่ใช่มาตื่นขึ้นมาเห็นหนูหน้าหงิกหน้างอหรือร้องไห้อย่างเงี้ยหนูจะมีความสุขไหม
ฮะ ไม่มีครับ
ไม่มี
เพราะฉะนั้นเริ่มจากตัวเราก่อน
ใช่ค่ะ
อ่า เริ่มจากภายในของเรา แล้วก็ส่งผลสู่ภายนอกของเรา
ค่ะ
คุณแม่เลยสุขภาพดีแบบนี้
ค่ะ ใช่ใช่เจ็ดสิบแล้วนะคะ
อ่าผมนึกว่าประมาณ สามสิบปลายๆนะคุณแม่
<laughs> โอ้ยขอบคุณมากเลยชอบมากเลยนะคำนี้เนี่ย
<laughs> มาต่อกันที่ดีต่อไป
<laughs> เออ
ถ้าพูดถึงเรื่องของรายได้ ตอนนี้ในชุมชนของเราหรือกลุ่มของเราคุณแม่ เรามีทำกิจกรรมอะไรในการรวมกลุ่มเพื่อสร้างรายได้บ้างครับ
ค่ะ อ๋อมีมีหลายอย่างเลยเราหันกลับมามองว่าสิ่งที่เรามีอยู่ที่บ้านเรา
มีอะไรบ้าง
ต้นหญ้าต้นไม้ต้นรอบบ้านมันเป็นสมุนไพร
อ๋อ
เออเป็นสมุนไพร
ที่ตราดนี่สมุนไพรดัง
ดังมาก
ครับ
แล้วที่ตำบลตะกลางนี่หนูรู้ไหม
ครับ
ตำบลตะกลางตอนเนี้ย เรามีสมุนไพรประจำตำบล
ครับผม
นะคือเร่วหอมเขาก็เอามาสกัดทำเป็นน้ำยาบ้วนปาก
ครับผมอันนี้ก็คือเป็นการรวมกลุ่มของเรา
ใช่รวมกลุ่มแล้วก็แปรรูปผลผลิตของเรามีอย่างสมุนไพร
ที่ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ครับผม
แล้วก็ที่นี่ก็สับปะรดเยอะ
ครับ
เขาก็มีการแปรรูปสับปะรดเออนี่แหละเป็นสินค้าโอท็อปของที่ตะกลางด้วย
อืม เป็นผลผลิตภัณฑ์หลักของที่นี่
ใช่ใช่ค่ะ
ที่สร้างรายได้ให้กับกลุ่มของเรา
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือในเรื่องของอาชีพแล้วก็เศรษฐกิจดีขึ้น
ใช่ค่ะ
การสร้างรายได้ที่ดีของในชุมชน
ค่ะค่ะ ถูกต้องเลย
ดีต่อไปครับคุณแม่
สิ่งแวดล้อมดี
แล้วคนในชุมชนเราช่วยสร้างสิ่งแวดล้อมให้ดียังไงบ้างครับคุณแม่
โอ้สร้างสิ่งแวดล้อมดีขยะไงเอาหนูผ่านมาเนี่ยหนูเห็นมีขยะข้างทางไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีเพราะเราช่วยกัน
สะอาดมากเลยครับ
ช่วยกันเรื่องขยะหนูรู้ไหมว่าแต่ละหมู่บ้านเขาจะมีวันจัดเก็บขยะเขาจะมีเป็นวัน
เวียนกันไป
เวียนกัน
ของแต่ละหมู่บ้านครับ
ใช่ใช่แต่ละหมู่บ้านเขาจะจัดเก็บขยะมาแยกมาเสร็จนะเขาจะเอามารวมกัน
ครับ
นัดกันว่าจะรวมกันที่ไหน
ครับ
คือชุมชนทุกหมู่บ้านมีส่วนร่วมในการจัดการขยะของตัวเองทีนี้เรามาถึงดีที่สี่เนาะ
เอามารวมกัน ครับผม ครับ
สุดท้ายแล้วมันก็คือบ้านไง
ครับ
เราต้องมีที่อยู่อาศัย
ครับ
เอออย่างที่อยู่อาศัยเนี่ย แต่ก่อนเนาะเราทำที่อยู่อาศัยคือสร้างบ้านใช่ป่ะ
ครับ
แต่ทุกวันเนี้ยสร้างไม่ไหวแล้วอ่ะเศรษฐกิจไม่ดีแต่บ้านเรารั่วทำไง
ฮะ อ๋อแย่มากใช่ครับ
เราก็ต้องซ่อมเออเราต้องซ่อมเรามีโครงการบ้านมั่นคงนี่คือสร้างบ้านโครงการที่สองคือบ้านโครงการบ้านพอเพียงโครงการบ้านพอเพียงเป็นโครงการซ่อมบ้านอย่างเดียวค่ะซึ่งเราก็ได้ทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือโคดี้
ครับ ครับ อืม ครับ
มาช่วยในเรื่องนี้
ครับผม
แล้วนี่การซ่อมนะเราไม่ต้องไปหาช่างนะ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นไฮไลท์เลยช่วยกันเอง
ช่วยกันเองอะฮะ ครับ
เรามีทีมช่างชุมชน
ครับ
พวกคุณเรียนจบสถาปนิกเนาะ
ครับ
แต่ชาวบ้านเราเป็นสถาปนิก
ครับอ่า
นึกอยากจะทำตรงไหนกันฝนตรงไหนกันแดดตรงไหนไง
ภูมิปัญญาชาวบ้านใช่ไหมครับ
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ฮะ
เออแล้วก็พวกคุณมีวิศวกรนะ
ครับ
ต้องมาคำนวณไอ้นู่นไอ้นี่ทำ บี โอ คิว ให้ เราไม่มี
อืม
เรามีวิศวกะ
ครับผม
เออวิศวกะ
กะว่าจะต้องตรงนี้ต้องใช้แน่ๆต้องแก้ไขตรงนี้
ใช่ เราต้องแก้ไขเอาบันไดเสียใช้ไหมกะเอง
ครับ ครับ
จริงเปล่า
ครับ
นะคะอันนี้เรื่องของที่อยู่อาศัยก็คือบ้าน
ครับผม อีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายครับคุณแม่ครับ
ใช่พอทั้งสี่ดีหมดแล้วเนาะ เราอยู่ในสังคม
ครับ
ถ้าเราทำจุดเล็กๆของเราดีๆแล้วพอไปต่อจิ๊กซอว์ก็จะทำให้สังคมใหญ่ดีไปด้วยใช่ไหมคะ
ดี ครับผม เริ่มจากคนในชุมชนก่อนชุมชนของเราก่อนใช่ไหมครับกระจายไปชุมชนรอบๆครับผมแล้วก็ทั้งหมดมารวมกันเป็นการสร้างสังคมที่ดี
ถูกต้องเลยค่ะค่ะ ใช่ ถูก ที่สุดแล้ว
ครับผม
เพราะอย่างตำบลตะกลางเนาะมีมีหกหมู่
ครับ
เป็นตำบลหนึ่งแต่ทั้งจังหวัดตราดอ่ะมีสี่สิบสาม
ครับ
ค่ะเราก็มีพื้นที่สี่สิบสามที่จะต้องมาเรียนรู้ร่วมกัน
สมมติว่าชุมชนนี้ดีในเรื่องนี้ชุมชนอีกชุมชนดีในเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็มาแชร์ประสบการณ์กัน
ถูก
อันนี้ก็คือ ห้า ดี วิถีตราดของเรา
ใช่ใช่ค่ะ
คุณแม่ครับผมยืนคุยกับคุณแม่มาพักใหญ่ผมเห็นที่เสื้อของคุณแม่สัญลักษณ์เป็นอีกาใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
คืออะไรครับคุณแม่
ที่จังหวัดตราดนะคะเรามีโครงการหนึ่งที่เป็นโครงการที่เราภาคภูมิใจมาก
ครับ
ก็คือโครงการบิ๊กล็อก
ครับ
ที่เห็นเป็นรูปอีกานี่คือสัญลักษณ์ของบิ๊กล็อก
ครับ
ค่ะ Big Rock คือถ้าแปลเป็นแต่ตรงตามตัวเนาะ
ครับ
หินก้อนใหญ่
ครับ
ที่จะต้านการทุจริต
คุณแม่ครับ โครงการต่อต้านการทุจริตของเราในส่วนของภาคประชาชนอย่างเราเนี่ยครับ เรามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
มีมากเลย
ครับ
ซึ่งที่จริงแล้วมันเป็นหน้าที่ของเราเพราะอะไรรู้เปล่า
ครับ
เพราะว่า ไอ้เงินดงเงินเดือนของข้าราชการนี่มันไปจากภาษีเรา
ครับ
วันนี้เราขอตามไปดูหน่อย
ครับ
ว่าคุณไปใช้จ่ายเงินเรายังไงมันถึงได้เกิดเรื่องไม่ดีเนาะ
อืม ครับ
เราไม่ได้ว่าไปอะไรจับผิดอะไรคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของภาคประชาชนโดยเฉพาะที่ตราดนะคะ
ครับ
เรามีสโลแกนว่าเราขอสอดส่อง
ครับ
สอดส่องแล้วทำไมเราก็มาคุยกัน
ครับ
เอาอย่างอย่างแม่ได้ยินมาก็ต้องมาหอยนัดฟัง
ครับ
เฮ้ยนัดนี่อบต.มันได้งบมาทำถนนตรงนั้นนี่ใช่ป่ะอ่าเราก็มาคุยกันนี่คือสอดส่อง
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราจะป้องกันป้องกันยังไงคือเล่าสู่กันฟังแล้วเราก็ต้องเล่าต่อๆ
ครับ
จริงป่ะอ่าสอดส่องป้องกันแล้วแก้ไข
ครับ ครับ
แก้ไขโดยเราก็ไม่ได้นิ่งเนี่ย
ครับ
พอเรารู้เรื่องนี้เราก็ต้องไปขยายต่อใช่ป่ะ
ครับ
เราไปเห็นมาไงเราก็จะเอาข้อมูลนั้น ไปมอบ
ครับ
ให้กับคนที่
เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นน่ะพี่น้องภาคประชาชนจึงเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของการที่จะแก้ทุจริตทำไมต้องใช้อีกา
ครับ
เพราะเราถือว่าอีกาเนี่ย มันอิสระมันบินได้ทั่วแล้วไปไหนเนี่ยกล้าที่จะบอกว่าตัวมันเป็น
อีกา
เป็นอีกาแต่อีกามัน
กากากา
กากากา
ครับ
นี่แหละเราก็เลยใช้สัญลักษณ์ว่าเราขอเป็นอีกา
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของโครงการนี้
ใช่ค่ะ
และผมก็คิดว่าจริงๆ น่าจะมีโครงการนี้ทั่วประเทศ จะได้ประเทศของเราจะได้ไม่มีการทุจริตเกิดขึ้น
ใช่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 ช่วยกัน
ครับ
ในเรื่อง Big Rock ของจังหวัดตราดนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นมิติสำคัญอันหนึ่งที่เราไปหนุนเสริมให้ขบวนองค์กรชุมชนนะครับร่วมกับภาคีการพัฒนามีการลงนามความร่วมมือกันในการขยับขับเคลื่อนเรื่องนี้เป้าหมายสำคัญก็คือการสร้างพื้นที่ตำบลสุจริตปลูกฝังให้เกิดเป็นวิถีชีวิตในการที่จะปฏิเสธการทำอะไรที่ไม่ถูกต้องสร้างวิถีของการอยู่ร่วมกันอย่างสุจริตครับ
เริ่มจากต้องการให้ประชาชนเนี่ยอยู่ดีมีสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดี ก็โดยมีการทำเรื่อง ห้า ดี วิถีตราด เพื่อต้องการให้แผนนี้ไปสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของจังหวัดนะครับ
เราพูดถึง ห้า ดี มาเนี่ยทุกคนจะเข้าใจนะครับว่าเราจะต้องเดินไปยังไงแบบไหนใครจะต้องทำอะไรยังไงทุกคนจะต้องมีหน้าที่ยังไง
ครับ ครับ มีหน้าที่ของตัวเองใช่ครับ
ใช่ฮะใช่ใช่รู้ในเรื่องบทบาทหน้าที่ตัวเองนะครับเพราะนั้นก็การทำงานตรงนี้นะครับมันจะถูในเรื่องของความยั่งยืนเพราะทุกคนเข้าใจกัน
ครับ
ค่ะก็สิ่งที่เราได้จากการทำงานทั้งหมดนี้นะคะ เป็นความภาคภูมิใจ เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตทำให้ เรามีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่อง โดยความคิดทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกรวมกันอย่างมีส่วนร่วม ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ แล้วก็ร่วมกันตัดสินใจเพื่อจะได้ร่วมรับประโยชน์กันต่อไป
คุณผู้ชมครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของ ห้าดี วิถีตราด และโครงการการต่อต้านทุจริตภาคประชาชนของคนในชุมชนเมืองตราดนะครับ ต้องบอกว่าโครงการนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อคนในชุมชนตราดเท่านั้น ยังส่งผลดีต่อประเทศชาติของเราด้วยครับ และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณแม่แต๋วมากๆเลยครับ ที่วันนี้นะครับคุณแม่ได้มาให้ข้อมูลกับเราครับ คุณผู้ชมครับกลับมาพบกับเรื่องดีๆที่ชุมชนในตอนต่อไปห้ามพลาดครับ
ยินดีค่ะ